สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะ คุณได้ ห้า คทากลับหัวเขาได้ แปด ดาบนะคะ วันนี้อุปสรรคน้อยลงนะคะ ภาระน้อยลงนะอาอาจจะมีเวลาให้กับความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักโดยตรงเนี่ย คุณลดกำแพงในใจนะคะ แล้วก็ลดอคตินะคะ กับคนรัก ไม่ได้อยากที่จะเถียงแล้วนะคะ พลังงานเขาได้ แปด ดาบ วันนี้ปัญหาเยอะรอบด้านเลยสำหรับแฟน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องรักอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะ ในชีวิตของเขาเนาะ มีพลังงาน express your love แล้วก็ forgiveness นะคะ ในเชิงของความรักแล้วเนี่ย แสดงออกซึ่งความรักให้แก่กันและกันค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น แล้วก็การให้อภัยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะ คนโสดสนิทในวันนี้ยังไม่แนะนำนะคะ ให้สละโสดนะคะ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาติดตัวมาด้วย ถ้าเกิดว่าคุณ รีบที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะต้องไปช่วยเขาแก้ไขปัญหาด้วย แล้วมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหยุดชะงักนะคะ ไม่ต่อเนื่องนะ